สวัสดีครับท่านผู้ชม กับผมติ๊กฮีโร่ ก็มา ในคลิปที่ 3 เป็นคลิปคำนวณเลขท้าย2ตัวล่าง คำนวณโดย คุณปู่นะฮะของผมเองคือจุกบางจากได้นำตัวเลขมาเสนอ ดูได้ตามภาพนะสรุปแล้ว เลขปากหลัก 10 ล่างได้แก่ 0 1 2 3 5 6 8 ดับ 4 7 9 ปัก หลักหน่วยล่าง 0 1 2 3 7 8 9 ดับ 4 5 6 มาจับชุดแล้วก็ได้ทั้งหมด 49 ชุดตรงนะ ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาเลขดับ มาตัดออกไปให้เหลือน้อย นะครับ สูตรที่ 1 คือ ดับ 90 ไม่มีนะครับ สูตรที่ 2 ดับ 1 2 7 1 2 2 1 1 2 2 1 2 7 1 7 ต่อไปสูตรที่ 3 ดับ 4 5 ไม่มีอยู่ในชุด ดับ สูตรต่อไป 6 7 2 6 7 มี 6 2 มีดับ 7 2 7 2 ตัดออกไปแล้ว สูตรที่ 3 <coughs> คือดับ 0 1 0 0 1 1 1 เอาออกนะครับ สูตรต่อไปดับ 7 8 9 7 8 7 8 9 สูตรต่อไปดับ 2 3 7 8 2 3 8 2 8 3 ด้วย 2 3 7 8 ไม่มาด้วยกัน ต่อไปสูตรต่อไป 3 3 4 5 3 4 5 ดับแค่ 3 5 ในชุดเดียว ต่อไป 7 8 9 ก็มีอยู่ในสูตรข้างบนแล้วก็ ตัดออกไปแล้ว สูตรต่อไป 3 4 8 9 3 4 3 8 โดนตัด 3 9 48 49ไม่มี89ถูกตัดไปแล้ว สูตรต่อไป3 4 5 9 3 4 3 5 3 9 4 5ไม่มี49ไม่มี59สูตรต่อไปดับ78 78ก็ตัดออกไปแล้ว45ก็ตัดไปแล้ว สูตรต่อไปดับ 156ไม่มาด้วยกัน15 16 15 16 56สูตรต่อไปสูตรสุดท้าย1258ไม่มาด้วยกัน12ต้องตัดไปแล้ว15ถูกตัดไปแล้ว1 16ถูกตัดไปแล้ว25ตัดไป26ถูกตัดไปแล้ว56ไม่มี ต่อไปก็ยก มาลอก ยกมา ชุดที่ไม่ถูกตัดนะฮะ02 03 07 08 09 13 18 19 20 29 30 31 50 57 58 60 63 68 69 80 81ชุดตรง ได้21ชุด ครับผม ต่อไปขั้นตอนอันนี้คือได้ดับ <coughs> หลัก10ไป3ตัวหลักหน่วยไป3ตัว ได้7 7 49ขั้นตอนที่2คือเป็นการ เอาเลขดับมาตัดเหลือได้21ชุด อันนี้ต้องการต่อไปนี่เราจะอีกเป็นอีกแนวทางหนึ่ง คือเป็นแนวทางที่สูตรที่ ค้นคว้ามา มีสถิติที่ยอดเยี่ยมนะฮะ สูตรแรกนี่เป็นเรียกว่า เป็นสูตร A1 นะ A1 เลขเด่นชนกันแล้วนี่2 3 4 8 9ออก6 9มา9นะสูตรที่2นี่ของวันที่2 6 7 8 2 3ฮะ เข้า2กับ3ออก2 3งวดที่3 0 1 6 7ออก7 9มีเลข7งวดที่4ได้4 5 6 0 1ไว้ออก90นะ งวดที่5 8 9 0 4 5ออก83มีเลข8ต่อไป เป็นงวดที่6 8 9 0 4 5ออก38มี8นะครับ งวดที่7 2 3 4 8 9นะมีเลข9ออก95งวดที่8 5 6 7 0 1 2นะ ชนกันได้0 2 0 2 6 7 0 2 6 7มี7นะฮะออก57งวดที่9ได้2 3 4 2 3 4 8 9ออก82มีเลข8แล้วก็เลข2งวดปัจจุบันที่จะออกงวดประจำวันที่16สิงหา01267เด่นจะออกอะไรเนี่ย ติดตามไปสูตรนี้คือสูตร A ให้ แฟนๆช่วยดูด้วยเพราะเดี๋ยวงวดหน้าจะตามผลว่ามันเข้าหรือไม่เข้า เพราะที่ผ่านมาไม่ได้ระบุสูตร นะว่าเป็นสูตรไหนว่ามันเป็นสูตรไหนนะอันนี้สูตร ที่ตั้งชื่อว่าคือสูตรตอง A นะครับตอง A ต่อไปคือสูตรตอง B บ้างนะครับ แฟนๆช่วยแคปหน้าจอไว้ด้วย นะงวดที่1เหมือนกันที่ออก69เด่น5 6 7 0 1ติดเลข6ออก69งวดที่2 3 4 5 8 9ออก2 3ติด3งวดที่3 5 6 7 0 1นะ มีเลข7นะออก79งวดที่4 5 6 7 0 1ออก0ออก90ออก90นะฮะมี0งวดต่อไปงวดที่5 7 8 9 2 3นะออก83มี8กับ3งวดที่6 1 2 3 6 7ออก38ติด3งวดที่7 7 8 9 2 3ออก95ติด9งวดที่8 9 0 1 4 5ออก57ติด5งวดที่9นะฮะ3 3 4 5 8 9ออก82ชน8งวดใหม่นี้ เด่น9 0 1 4 5ติดตัวหนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะจับมัดรวมกัน ใช้4สูตรก่อนงวดต่อไปนี่คือ เป็นสูตร 3ตัวแล้วก็4ตัวก็ยังเดินเข้าตลอดนะงวดที่แล้วก็ได้โชว์ไปแล้วว่า789ออก82ย้อนหลังไปนะฮะ789นะ สูตรที่1นะฮะ789มีเลข9ออก69งวดที่2 1 2 3เด่นมีออก23นี่เข้า2ตัว งวดที่3 5 6 7ออก79นะมีเลข7งวดที่4 9 0 1มีทั้ง9ทั้ง0นะ ขีดถูกไว้นะ งวดที่5 3 4 5ออก83มีเลข3งวดที่6 3 4 5อีก เด่นเลข3มีเข้า3นะ38ออก38งวดที่7 7 8 9ออก95ติด9งวดที่8 5 6 7มาทั้ง5ทั้ง7ถูกครับงวดที่แล้ว7 8 9นะ82งวดปัจจุบันนี้ครับ16ธันวานี่เด่น5 6 7นะฮะ เป็นสูตร3ตัว เขียนว่าสูตรที่1แฟนๆเดี๋ยวจะบันทึกไว้แคปหน้าจอไปด้วยเพราะเดี๋ยวคราวหน้าก็จะได้ไม่ต้องทวนอีก สูตรที่2เด่น1 2 5 6นะ ชน6ออก69นะ ชนเด่น9 0 3 4 3ออก2 3งวดที่3 7 8 1 2ออก79เข้า7นะฮะ งวดที่4 5 6 9 0มีทั้ง9ทั้ง0ถูกนะครับ งวดที่5ชนกัน3 4 7 8ออก8 3มีทั้ง3ทั้ง8งวดที่6ได้3 4 7 8อีก ก็ออก3ก็8อีก ก็เข้า งวดที่7 1 2 5 6เข้า5นะถูก5ออก9 5ถูกนะครับ งวดที่8 7 8 1 2ออก5 7ถูกนะฮะ งวดที่9 1 2 5 6มี2นะฮะงวดต่อไป7 8 1 2ผมจะนำเลข ทั้งหมดมาสูตร A สูตรตอง A นะเด่น0 1 2 6 7สูตรตอง B ตอง B นะฮะ9 0 1 4 5สูตร3ตัวมาตัวคือสูตรที่1นะสูตรที่1ได้5 6 7สูตรที่2 สูตรที่2ได้7 8 1 2ก็จะเอามาเคลียร์เลย จะมาเคลียร์ไอ้ชุด ตรง 21 ชุด นะ สูตรตอง A เด่น0 1 0 1 2 6 7ตัวที่หายไปคือ3 4 5 8 9ฮะ สูตรตอง B นะ9 0 1 9 0 1 4 5 9 0 1 4 5นะตัวที่หายไปคือ6 7 8 2 3อันนี้เด่น5 6 7ก็3ตัวนี้น่าคิดมากเลยมาตลอด นะยังไม่ผิด เมื่อแล้วก็ให้ไป7 8 9นะ เมื่อมาเด่น5 6 7แล้วตอนนี้ก็ ตัวที่ขาดหาย8 9 0 1 2 3 4สูตรนี้ก็คือสูตรที่2ฮะสูตรที่2นี่สูตรที่1นี่สูตรที่2ที่เด่น4ตัว7 8 1 2ตัวที่หายไปคือ3 4 5 6 6 3 4 5 6 9 0ฮะ อันนี้มาจับตัวเด่นกันแล้ว ฮะสูตรตอง A นี่ถ้า5ตัวมาฝั่งนี้ก็จะไม่มาคือ3 4 5 8 9 3 4 5 8 9 3 4 5 8 9ไม่ตัดออกไป สูตรตอง B นะตัวที่ เด่น9045ตัวที่ขาดหาย ก็คือ6 7 8 2 3 6 7 8 6 7 8 2 3 6 6 7 8 2 3นะฮะ ตัวเด่นอันนี้5 6 7 5 6ตัวที่ขาดหาย8 9 0 1 2 3 4 8 9 0 1 2 3 4สุดท้ายนี้สูตรที่2เลขเด่น7 8 7 8 1 2 3 7 8 1 2 3คือตัวที่ขาดหาย3 4 5 6 9 0เพราะฉะนั้นเหลือตัวเด่นๆสุดท้าย แล้วเหลือ0 7 1 9 5 7 0 7 1 9 5 7 80ก็ถูกตัดด้วย เหลือนะ07 19 57เป็นชุด เด่นในงวดนี้ นะ เพราะไม่ใช่19 19ก็ถูกตัดนะไปยืน5 6 7ก็ถูกตัดไปเหลือแค่2ชุดนะฮะ0 0 7กับ57นะ ตัดหมดแล้วเหลือแค่ตรงนี้ครับ0 7 5 5 7อันนี้ก็ถูกตัดด้วยนะครับ ก็ซื้อ ในชุดเด่นคือ2ตัว07 57ส่วนตัวอื่นๆก็ ซื้อกันด้วยกันเหนียวด้วยนะฮะอันนี้รีบไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยเพราะตัวที่เหลือนี่ก็น่าก็สวยดีเหมือนกัน0757นะฮะ ก็พิจารณาดูให้ดี นะสุดท้ายนี่ไอตัวเด่นนี่ ขอให้ท่านแคปหน้าจอไปด้วยนะฮะ ว่ามาจากสูตรไหนสูตรตอง A ตอง B นะฮะก็ผลงานก็ดีมาตลอด นะก็ดีมาตลอด ครับผม ช่วยพิจารณาดูได้เลยฮะเฉพาะตรงนี้ก็3ตัวนี้ก็น่าคิดมากแล้ว5 6 7งวดแล้วก็มานะถ้างวดนี้มาอีกทีนึงมาอีกครั้งหนึ่งก็คือ0757แฟนๆก็ ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้นะครับ อันนี้เป็นแค่แนวทาง ก็ขอให้แฟนๆโชคดีนะฮะเพราะว่านี่แค่เป็นแนวทางถือว่า ทำจนสุดความสามารถของคุณปู่ผมแล้วครับ 2-3 งวดที่ผ่านมานี่ ผลงานยังไม่ดีต่อแต่งวดนี้ถือว่า ทำงานอย่างเต็มที่เต็มกำลังแล้วครับ ก็ขอให้แฟนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe โดยเฉพาะ กดติดตามด้วยนะฮะ ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่พลาดโอกาส ที่เรานำเสนอสิ่งที่ดีๆให้กับแฟนๆทุกท่าน คลิป EP 3 นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ใน EP หน้าเลข2ตัวบนซึ่งผมจะคำนวณ อีกครั้งสรุปสุดท้ายคือพรุ่งนี้วันที่ 13นะตอนบ่าย2 โมงนะครับ ก็ติดตาม EP สุดท้ายคือ EP 4 ซึ่งเป็นการคำนวณของผมเองซึ่งแฟนๆก็ในคอมเมนต์ขอเวลาติดตามเฝ้ารอคอยมาพรุ่งนี้นะครับบ่าย2 โมงเจอกันสวัสดีครับ